โอเคครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้ทำคลิปเปิด กาชาตู้นี้ไปนะครับในเกม Genshin Impact ไปซึ่งก็ยังไม่ได้นะครับเปิดไปหลุด rate แล้วรอบนึงนะครับผมหลุด rate คืออะไรหลุด rate ก็คือเราไม่ได้ตัวละครที่แบบว่ามันมีกิจกรรมให้นะครับผม ก็เลยต้องไปเปิดการันตี 90 roll อีกรอบนึงนะครับซึ่งผม เอาตรงๆนะ คือผมเปิดมาประมาณไหนดูซิเดี๋ยวผมนับไปพร้อมๆกันเลยนะแต่กี้เปิดไป1รอบแล้วแต่มันยังไม่ได้อัปเดตนะเดี๋ยวเราคลิกไปเรื่อยๆเลยนะครับผม โอเคครับผมเปิดไปทั้งหมด12หน้านะครับผม12คูณช่องละ6เนี่ยก็เป็น72นะครับผมซึ่งผมเปิดไปแล้ว72 roll Zhongli เลยครับผมมันได้ที่ roll ที่90นะครับซึ่ง กิจกรรมเนี่ยจะหมดอีกประมาณ3วันนะ ผมคิดว่ายังไงผมก็ฟาร์มไม่ทันแล้วแหละก็เลยคิดจะมาเปิดกัน ผมเปิดไปแล้ว72 roll บวกกับอีกอันนึงแต่ว่ามันยังไม่อัปเดตนะก็จะเป็น73บวกอันนี้อีก12กว่า roll ก็จะเป็น85 roll นะครับผม อีก5 roll จะการันตี เอาเป็นว่าผมไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ จัดการเติมเลยแล้วกันโอเคครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม 1,000 เท่าไหร่1,960 คริสตัลนะครับผมรู้สึกใจหายนิดนึงนะปกติไม่ค่อยได้เติมเกมเยอะเท่าไหร่นะครับผมถ้าไม่ใช่ พวก Battle Pass จากเกมที่ผมเล่นประจำอะไรอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวเราจะเอาให้มันการันตี4ดาวดีกว่านะฮะ ผมเปิดไป1 2 3 4 5แล้วอีกอันนึงเป็น6เอาอีกสัก4เม็ดดีไหม เอาอีกสัก4เม็ดแล้วกัน513อ่ะ แลกเปลี่ยนเลย ตามนี้นะครับผมกดเรื่อยๆ let's go ไม่ได้นะครับผม ต่อมา เราชินแล้วกับคำว่าเกลือนะฮะ เฮ้ย สีทอง หุ้ย ได้เลย Zhongli โอ้แคปแป๊บหนึ่ง Oh my fucking god Here we go ได้แล้วที ได้แล้ว โอเคครับผม โอ้โหแล้วเงินยังเหลือเยอะมากครับผม ไหนไหนไหนดูสิ เฮ้ย ตัวจริงเสียงจริงได้แล้วทุกคน โอเคครับคลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับไอ้เหี้ย คือมันเติมปุ๊บได้ปั๊บคืออะไรวะเนี่ย เอ้ยลุงนี้ไม่น่าเติมเลย น่าจะฟาร์มเพิ่มอีกสักนิดนึง เอ้ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ถือว่าโชคดีไป ไหนไหนไหนดูสิ เอมเบอร์เอาออกไป Zhongli
気晴らしになるな。
เข้ามา เฮ้ยเท่มาก อุ้ย โอเคครับท่านผู้ชมครับยังไงก็คลิปนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าผมไม่เกลือแล้วนะมันเป็นคลิปที่แบบ the fastest video ever man คือแบบใช้เวลาในการทำคลิปไม่ถึง10นาที อ๋อมัน incredible มากเลยฮะทุกคน ยังไงก็ เป็นที่รู้กันนะครับผมว่าถ้าเราใช้เงินเติมนะเราจะไม่เกลือเพราะฉะนั้นอย่าลืมเติมเกมกันเยอะๆนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปฮะ ถ้าตัวตู้หน้าผมไม่รู้จะเปิดดีไหมก็ยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมถ้าใครอยากสนับสนุนก็จัดมาได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครอยากให้ดีมาผมมาเปิดเนี่ยก็เปิดได้นะ โอเค ถ้ายังไงก็ไว้เจอกันนะครับผมไปแล้วจ้าสวัสดีครับผม Zhongli คือหล่อมากอะ